สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว รายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวมาชมบรรยากาศนะครับ ผานกเค้านะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอภูผาม่านกับอำเภอภูกระดึงครับ ภูผาม่านอยู่จังหวัดขอนแก่น ภูกระดึงนะครับ เขตอำเภอภูกระดึงก็คือจังหวัดเลยนะครับ ประตูสู่อีสานนะครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผานกเค้านะครับ ถือว่าเป็นหน้าผาที่ดูแล้วสวยงามครับ ขณะที่มหายศนำเสนอทุกท่านกะอยู่ในรถครับ เป็นการออกจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านก่อนที่จะไปโผล่ที่ผานกเค้า บ้านผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับ จั่งไปเบิ่งบรรยากาศนำกันสวยๆ ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศแบบสลัวๆ ก่อนครับนี่นะครับ ขับรถผ่านด้านซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นข้างหน้ากะคือประตูเข้าสู่จังหวัดเลยครับ นี่คือเข้าสู่จังหวัดเลยนะครับ เป็นถนนสายหลักสายเอเชียนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศกับผานกเค้านำกันครับ ผานกเค้าถือว่าเป็นหน้าผาที่สูงตระหง่านสวยงามนะครับพี่น้อง นี่คือผานกเค้านะครับ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นหน้าผาที่อยู่ในกลุ่มของเทือกเขาเพชรบูรณ์โซนนั้นล่ะครับพี่น้อง อยู่โซนนั้นนะครับ อยู่ในเขตภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นี่คือประตูสู่จังหวัดเลยนะครับ ไผมาจังหวัดเลย ต้องผ่านผานกเค้า สวยงามครับพี่น้อง มหายศบ่ได้เข้าไปใกล้กับผานกเค้าครับพี่น้อง ก็อยู่ในบริเวณโซนที่เป็นบ้านผานกเค้านะครับ ที่เป็นร้านค้าร้านขาย เป็นชุมชนนะครับ เล็กๆ แห่งหนึ่งของอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยครับพี่น้อง นี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ดูแล้วดูสวยงามนะครับ สูงตระหง่านนะครับ ยังคงความอุดมสมบูรณ์และยังคงความสวยงาม และกะเป็นสถาปัตยกรรมทางธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ให้ดูสวยงามครับพี่น้อง นี่ไปเบิ่งนำกันครับพี่ กับบรรยากาศนะครับ ตอนที่มหายศเดินทางนะครับ พาครอบครัวมาที่จังหวัดเลยครับพี่น้อง เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ดูแล้วสวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องนำเสนอผานกเค้านะครับ เป็นรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับจังหวัดเลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ